คนถามผมว่ากลีบบัวพ่อเดิมดูยังไง
อ่าใช่พี่กลีบบัวพ่อเดิมดูไหม
อ่ะอันนี้ นะครับ พลิกด้านหลังมา เป็นนาคปกหลวงพ่อเดิมที่องค์หนึ่งหลายหลายหมื่น
อ๋อหลังเป็นหน้าปกครับพี่อ่า แล้วแล้ว
คราวนี้
อืม
เมื่อเราเจอว่า กลีบบัวที่หลังเป็นนาคปกพ่อเดิม จะเป็นหลวงพ่ออื่นได้ไหม ก็หลังเป็นนาคปกพ่อเดิมอะ
อ่าใช่
อ่ะเราก็จะเข้าใจว่าโอเคพระกลีบบัวมีพ่อเดิมนะซึ่งเนื้อนี้ก็มี เมกะพัดมี
อืม แขวนกลีบบัวองค์นี้เหมือนได้แขวนสององค์
อ่าเมกะพัดมี
แบบนี้ชัดเจนสุด
พลาสติกมี
อืมโอ้สุดจริง
เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยแล้วเมื่อพ่อเดิมมีพ่อดิ่งมีพ่อดิ่งพ่อเดิมเนื้อเท่ากันไหม เนื้อเท่ากันเลย
โอ้
แต่พระแบบนี้คนเขาเรียกอะไรอะ สมัยก่อนคือ ไปเชื่อคนว่าไม่รู้ที่
อืม กลีบบัวปิดเท่าไหร่ครับ พี่พี่ขอเยอะนะพี่
เอาเนี่ยใครที่อยากได้กลีบบัวหลังนาคปกเนี่ยผมเอาหมื่นสอง
เอาหมื่นสองครับกลีบบัว
เพราะหลังนาคปกเนี่ยคือชัดเจนนี่คือพ่อเดิมหมื่นกว่าบาทของไม่ทันพ่อเดิมยังแพงกว่าหมื่นกว่าหมื่นกว่าบาทราคาเท่าเต่าสุขใจปีสามเจ็ดเอา เอาหมื่นสองสำหรับพระที่ข้างหลังเป็นนาคปกชัดเจนว่าพ่อเดิมแน่
เอาหนึ่ง เอาหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับกลีบบัว นาคปกปิดหนึ่งหมื่นสองพันพี่ณัฐวุฒิ ขอดูเมฆพัดด้วยสักครู่ครับพี่ณัฐวุฒิได้นะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาท
เมกพัดไม่มีเลย
โอ้
เมกพัดไม่มีเลยเมกพัดวันนี้เข้ามาเป็นปู่บุญเลย
โอ้บุญ
เดี๋ยวปู่บุญพูดวันหลัง
อืม
เทแน่นอน พี่ณัฐวุฒิ ผมให้พี่ณัฐวุฒินะเอาไปอีกองค์หนึ่ง
อืม
เพราะอะไรเพราะเนี่ยหลังยันพ่อเดิม
อ๋อโอ้โห
นี่พิมพ์เดียวกัน
อืม
ก็จะได้เป็นคนที่มีครบทุกพิมพ์
ใช่
อันเนี้ยพี่ณัฐวุฒิเอาหลังยันเนี่ยผมเอาเก้าพัน
เอาเก้าพันครับองค์นี้เอาเก้าพัน เก้าพันครับพี่ณัฐวุฒิ พี่ณัฐวุฒิได้นะครับเก้าพัน
โอ้โหเพื่อนๆนี่ฮะ